เลย
So you sexy, she's off me, just like what
ข้างบน
you show.
เอาเสบียงมาอยู่
ข้างบนฟีวามีสองตัว และ ข้างบ้านไม้
ไม่เห็นหรอก
จริงๆปะ
เบาเบาจำจอบตรงรัก
เอาจริงไหมเขาไม่ควรมาเจอเราอ่ะกูว่า แบบยิ่งเจอกันยิ่งพากันบ้าเอาแค่แบบอยู่ด้วยกันสองคนก็แบบไม่เต็มบาทอยู่แล้วอ่ะยิ่งมาเจอคนบ้ากว่าอีกอ่ะ
โอ้ ตัวแกนะเข้าสู่
ลุกอีกแล้วเหรอ
ออกมาได้ไงอ่ะ
ปีมาบ้านเกิดรู้จักเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ขอโทษละกัน
หยอกได้ไหมล่ะหยอกได้เปล่า
หยอกได้ครับ เรียบร้อยฮะหนึ่งตี้
เดินหายไปไหนอ่ะ
เออพาลงที่ไหนเนี่ยใครพาลงวะ
เอออย่าให้รู้ว่าใครพาลงนะ
กด
โอ้เศร้าเลย
กดแบนช่องเลยไหม
เฮ้ยใจเย็นนะ มันจะเป็นเครื่องทำมาหากินของฉัน
<laughs> กดแบนกันช่องเลยไหมน็อตใครพาลงก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้เศร้าจริงๆเฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ยตัว
สวยงามสวยงามยังไม่ได้ยิงเลยสักเม็ด
ไม่ได้ลาดนะอุ๊ยอุ๊ยมีตัวมีตัว ยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวลาดให้
พื้นที่ของแต่เขาชนเข้ามา
เอ๊ะ บาเลตเล่นเปล่า
เออ บาเลตไม่เล่นครับ
เออเรียบร้อย กว่าจะเข้าได้วุ่นวายวุ่นวาย
เรียบร้อยครับ
อ่ะฮะ เพราะว่าใครวิ่งผ่านหน้าโอ้โห
โอเคพี่แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จไม่ต้องผมเลยครับปวดหัวอยู่ น่ารีบขังมันเลยมันจมปะเนี่ย นอนนอนนอนจิ๊บนอนจิ๊บนอน
จิ๊บบอกอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม
เดี๋ยวเจ้านายมันก็ผมนี่แหละ
อยู่
ไอ้นัทก็จะบอกว่าเดี๋ยวกูจับต้มเลยนะจิ๊บนะ
เออ ก็ลองแบบหันหน้าไปหามันบอกว่าต้มไก่ไปจะแซ่บเห็นเนาะ อ้าย
มาถ้ามันพูดได้มันก็จะบอกว่าจะเตะปากมึงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวว่าออกไปไอ้สัส
ไก่โหดร้ายจัง
ต้มไก่ ต้มไก่
ทำไมไก่ดูโหดร้ายจังเลยอะ
เปิดไลฟ์ตรงไหนอ่ะ
เออออกจากต้านรัก
ตรงไหนก็ อ่ะ
หลอดไลน์ตรงไหน
ถูกต้องค่ะ
นี่หลอดไลน์
เราคุยเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ ฮะ เราคุยเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า หาถูกคุยคนละเรื่องแต่เป็นเรื่องเดียวกันไง
เออนี่นาย
มีคนบอกกันแล้ว
คน
โอ้มีคนเจอคนยิงอ่ะ
คนละเรื่องเดียวกันใช่ไหม
เออใช่คนละเรื่องเดียวกัน คุยที่ไม่คุยอ่ะ
ใช่
เอ้ยอย่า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 ระเบิด
เอออย่าระเบิดด้วยมันจะเก่งเกิน เดี๋ยวโหโยนแฟลชใส่หน้าเขาด้วยเมี่ยมตาหมดละ
เปล่ารัดจริงๆนะ
อืม ข้าวเปล่านะ
ถ้าเกิดคือ ดี
ค่าเปล่ารัดนะเปล่าจริงๆนะ
เลยอ่ะ
อืม
นี่เราก่อน
เฮ้ย อยากจะรู้จังเลย ฝนก็หยุดตกเนี่ยอยากกลับบ้าน
ไปข้างหน้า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 ฮัลโหลทีม
อะไร
ไปตรงนะ AW ไม่ได้มีไว้ยิงระยะไกลทั้งสิ้นนะมันมีไว้ช้านะ
เออ
คุณดูไว้ซะ
ใช่ดูไว้น้อง
คุณเล่นลูกซองทำไม
ๆโอ้โหไม่
อ้าว
ตายหมดยังครับไม่
ยังครับ
ใส่
ทำไมมันโดนหัวมันไม่ล้มมาฮะ
มันกลัวนายได้คิวไง
อ๋อคุณก็ได้คิวด้วย
ใช่กลัวได้คิวเลยไม่ลง
พี่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมไปร้านแป๊บนึง
มาเลยมาเลยมาเลยมาร้านเลย อ่ะเรียบร้อย
ตาย
พออยู่เลยไหมเนี่ย
ยิงไม่โดนละมันยิงไม่โดนสักทีก็ต้องอัดตัวมัน เศร้าใจซะจริงทำไมคนอื่นมันเล่นมันโหดจังวะ
ฮึ ฮึฮึ อ่า
เขามีอาชีพที่
อ่าเป็น สตรีมเมอร์นี่สาวเยอะปะคะ
อ๋อไม่ใช่สตรีมเมอร์ครับผมเป็นแค่ คน
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ อันนี้เพิ่งเริ่มทำครับใจเย็นๆยังไม่มีใครเลย
อ่าล่ะ อ่าล่ะ คนละ200จ่ายไปยุทธเดี๋ยวไป follow ให้เออ follow เอออะไรของกูวะ
Follow
follow นั่นมันไอจีนี่หว่าเอาใหม่เอาใหม่
IG
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปติดตามให้
<laughs> มีเอาใหม่ด้วยตามเป็นไม่ได้ยินแล้วกัน
อ่ะโอเคดีมาก
ไปเราไปลงไปที่เนื้อข้างล่างดีกว่าโพชินอก
เฮ้ยมีตัวมีตัว
ไปมีตัวมีตัวมีตัว
ตัว
มีตัวมีตัว
ตัวชุบกันอยู่
มีตัว
น่ะใครวะใครวะ
เออ
ไอ้น็อต
เรียบร้อย
ไอ้น็อตอีกแล้ว
มือสังขาของตาลือ
ไอ้น็อตอีกแล้ว โอ้
พี่ชื่ออะไรครับผม
พี่ชื่อโอมครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอม
อ๋อยังโอมใช่ไหม
ใช่ยังโอม motherfucker โอ้ โอ้ รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมา
เอาจริงๆปะ
เบาเบาฉันตอบตรงรัก
เอาจริงๆไหมเขาไม่ควรมาเจอเราอ่ะกูว่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนแบบเออยิ่งเจอกันยิ่งพากันบ้าเอาจริง
<laughs> อย่างชอบ
ก็แบบอยู่ด้วยกันสองคนก็แบบไม่เต็มบาทอยู่แล้วอ่ะเออยิ่งมาเจอคนบ้ากว่าอีกอ่ะ
อ๋อ ไปอยู่กับเพื่อนนี่ก็ยิ่งบ้ากว่าเดิมอีกใช่ไหม เรากำลังหาประสบการณ์ใหม่ๆไง พากันให้เพื่อนบ้าตาม
ประสบการณ์ใหม่ๆตอน นั้นเราต้องดีใจไหมเรามาเจอคนบ้าว่ะ
ใช่เราต้องดีใจสิ
พี่แจ๊บแป๊บ
เราต้องดีใจใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าเจอแบบว่า
พี่จะคุณ
ดีใจ
พวกแบบปากดีปากแซ่บอุ้ยข้างหน้าพอไอ้ก็เรียบร้อยมาด่วนเลยที่โรงงาน
โอ้พี่ระเบิดผมเลย
โรงงานไปทำไมโรงงาน ไม่แล้วกูเนี่ยไปโรงไฟฟ้า
อ่า
เพื่อนงานหมดกูอยู่โรงไฟฟ้าโอ้โห
มีเกาะสีนะในศพ
มาผม
มีเกาะสีในศพ
พี่ไหนพี่โอมอายุ เท่าไหร่ครับ
อายุ20ครับผม อายุ 25 เรายังไม่เป็นสาวลำวง
อายุ2 ขวบครับผม สรุปเท่าไหร่
อ๋อเท่าไหร่ไหมก็คอนะก็น่าจะเท่าไหร่พอดี
เฮ้ย
เอาอะไรเนี่ย
กูว่านะ
เราคือรับไม่ได้
กูว่านะเราต้องแบนช่องเขาจริงๆแหละไม่งั้นเขาก็ต้องจะกวนตีนเราอะ
โอ้โหเนี่ยเรากวนตีนได้แค่ตอนนี้แหละเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำงานแล้ว รู้ไหม เราทำงานเนี่ย มันเหนื่อยนะ อาจารย์ก็เรียนออนไลน์นี่ก็สั่งงานตลอดเลย สั่งเรียนทุกคาบสั่งทุกคาบ เรียน10 วิชาก็สั่ง10วิชาเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เล่นเกมเลย
เฮ้ย ปกติ โอ้ย อุ้ย
เฮ้ยเลโซมันจะหมด
กูจะไม่ตาย คนใช่ไหม กูยิ่งเป็นคนดีผีคุ้มอยู่
คนดีผีคุ้มเลโซบอกงั้นเอาไปเลย1ดอก
เลโซนบอกไม่มีอะไรคุ้มกันมึงได้
เนี่ยบนป้อมนี้จะมีตัวเนี่ยจริงก็ ตั้งไอวอลก่อนเลยนี่ขู่ไป
พี่ไม่ต้องขึ้นพี่ผมขึ้นเอง
เฮ้ยโอเคโคตรตึงเอาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดดมันโดด ระวังนะตั้งไอวอลทางหอนาฬิกาด้วยมันมีตัว
โอเคโอเคนะโอเค
ไปแล้วเห็นแล้วสามสามสามสี่ตัว สี่ตัวครับสี่ตัว
เยอะเกิน
ล้มหนึ่งล้ม
ล้มล้มล้ม
เอ้ยAW ไหนเจต้องมาหายตัวพี่ไม่ผิดตัวครับมีกระโดดลงนะครับ
เออ ร้อยอีกหนึ่ง เฮ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยอื้อหือ มันเจ็บแล้วอ่ะ
เจ็บแล้วเหรอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่หลังไอ้บอลสีชมพูอ่ะ
โอ๊ย
แต่พี่
ชุบได้ชุบได้
เอ้าทำไมระเบิดยังโดนอ่ะเอ้า
เอ้า
Trời ơi cái quần què gì vậy bà ôi.
โอ้ท้อว่ะโอเกม โอ้เศร้าใจจริงๆ
มา
เฮ้ยมันชุบเสร็จแล้ว โอ้มันชุบเสร็จแล้วเศร้าใจ โอ้โห
พี่มันทำอะไรไม่ได้
ข้างบนอุตส่าห์ยิงหัวไป มันชุบต้องล้างแค้นนี้ต้องมีนัดล้างตาแล้วคนนี้
ท้อว่ะ
ค่ะไม่มียาแล้ว
ไม่มียา
ยาในกระเป๋าพี่อ่ะ
เนี่ย
น่าจะมีอยู่สักสองสามกล่องอ่ะ
มันไม่เห็นเหรอพี่
เนี่ยให้แล้ว2กล่องรีบเอา
อยู่ในบ้านก็มีกล่องศพแล้วน่าจะมีอ่ะลองหาดู
เอ้ยแล้ว หนูเห็นแล้ว อันนี้
นั่นดีที่ตาม
ต้องรีบหาละต้องเอายา
บาเลต เฮ้ย
มันไม่
มา
บาเลต บาเลตบาเลตเลยแล้วเว้ย
เออ
เอออัดตัวโนหนึ่งไปละ มา
มันอยู่หลัง
กูยิงลบ ใครสอนตั้งชื่ออย่างนี้เนี่ย
อ่ะชื่อเราไม่เท่เหรอ เรียบร้อย ชื่อเราไม่เท่
เทก็ได้มั้ง เทก็ได้มั้ง
โอ้ คือชื่อเราแบบว่าคือแบบอยากแปลกอยากแปลกต้องแตกต่างนะ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
เออ คนอื่นเขาแบบตั้งชื่อแบบตึงๆไงเราอะชื่อแบบไก่กาอาราเล่ไก่ต๊อกไง
โอเค ก็ได้ ทีหลังก็ตั้งชื่อ
เฮ้ย
แทนที่เขาจะยิงตัวข้างบนนะเขาไปยิงตัวข้างล่างอะ
ไอ้เนี่ยข้างบนก็ล้มแล้วเนี่ยโอ้โหเธอ
ไม่ก็ยิงตั้งนานมันก็ล้มแล้วไหมอ่ะ
โอ้โห คือแบบว่าเราจะแบบว่าเอาตัวข้างล่างก่อนไงกลัวมันจะฆ่ายากเมื่อกี้ เฮ้ย
สรุปตายไหม
โอเคมาละ โอ้โหเป็นไง
อันนี้เขาให้ชนะเชิด
ไปเดี๋ยวเราไปชุบเอง
ชุบใคร
ไปเพื่อเข้าบีมาสกี้กัน
มีเหรียญ
มี 17เหรียญอ่ะชุบได้4ครั้งอ่ะมาดิ
ชุบชุบมาทำไมชุบมาแล้วก็ไม่มีของอะชุบทำไม
ก็เออนี่
อ้าว
มาเอาตรงนี้มาตรงนี้
รู้ ไหมชุบทำไมอ่ะชุบมาเปิดแมปไง แบบเห็นปุ๊บสโตยิงปุ๊บรู้เลยอยู่ตรงไหนโอ้โห
อ๋อ
ไปซื้อเหรียญมา
เฮ้ยในข้างบนมีตัวเห็นเปล่าข้างบน <laughs> ข้างบนมีตัวเฮ้ยอย่าเพิ่งโผล่นะใจเย็นๆนะทุกคนโล่ง
มัน พีเอ็มก็ทำโกงเกิน
เอาละเพื่อน ระดับพวกเราอ่ะ กลัวอะไรครับเพนดิครับขึ้นบนก่อนดิ
วิ่งดิ
เฮ้ยข้างหน้าชิบหายแล้วโอ้โหที่เดิมด้วย โอเคเรียบร้อย
เย่
ใจเย็น
เชดโต
ยาเหลือแต่กล่องเดียวเอง
ไปเราไปชุบเอง
ยา19กล่อง
เฮ้ยใครบอกยา
โอ้โหนับเก็บไว้เผาใครน็อตยา19กล่องนะ
แพ้สนามไง เออ
แพ้สนาม
ไปเฮ้ยทำไมคนมันทำไมอ้าวแต่เมื่อกี้เหลือ12คนทำไมคนเพิ่มอ๋อโอเคชุบหน้าตู้ดีกว่า
เอาก็มีที่ชุบ
ชุบหน้าตู้
ตัวเองยังชุบเลยแล้วทำไมคนอื่นเขาจะชุบไม่ได้อ่ะ
โอ้ใช่สิ
เออใช่สิ
มาเลย
อุ่นทำไมล่ะ เดี๋ยวดูคนก่อน
โอ้ my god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 
หนูเอาเสบียงมาอยู่
ข้างบน
เอาเสบียงมาอยู่
ข้างบนปีมามีสองตัว
ตรงไหนนะ
ข้างบนบนหัวเนี่ย
ทาง
บนเขาอ่ะ
เขาทางพีใช่ปะ
ไม่
ไอ้น็อต
ฝั่ง
ตรงนี้
มันเสบียงไอ้น็อต
มี AK
นี้ดิ
ตรงที่ม้ามี AK แล้วข้างในตรงตู้แรกจะมีซองควงให้เล่นนะ
เดี๋ยวผม
อ้าวอุ้ยอุ้ย
น็อต ตรงนี้ตรงนี้
บ้านไม้
เนี่ย
แล้วกูก็ตายอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร ยังไม่จบ ยังชุบอีก
ไม่เหลืออยู่
เอออย่าพึ่งไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ประเด็น ประเด็นคือว่า
เออน็อต
ไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวความยาน
โอ้ยโทรศัพท์มันปิงอ่ะ
ประเด็นคือว่าเนี่ยหาเหรียญไว้ทำไมเยอะแยะ
เออเนี่ย
ได้พี่เหลืออยู่
อยู่ตรงนี้สองตัว
เออ
มันเหลือกี่ตัวเนี่ย
คิดเยอะ
สามตัว
เยี่ยมเลย
โอ้โห
บนเสาไฟเสาไฟเธอเสาไฟ
เสาไฟเหรอเฮ้ยชิบหายแล้วกระสุนปืนกระสุนปืนเอ้ยไม่ใช่ปืน
เสาไฟ
MP เออ MP สวย
ไอ้ปิงไอ้เหี้ย
เสาไฟไหน เอ้าอ๋ออันนี้
ยามันเยอะแยะ
เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ปืนดี
โอเค โอเคยิงแล้วตรงเสาไฟ
ชากระทะคดีคิง
เออใช้แล้วดีจริงคึงเกคิงรับประกัน
แต่ผมเกือบตายนี่แหละสิ
เฮ้ย SW SW SW
โอ้ย และ ข้างบ้านไม้
โอเคเรายิงล่วงแล้วโอ้โหน้องๆเป็นไงคือแบบว่าไม่ต้องห่วงพร้อมชุบเสมอ
ผมไม่เห็นหรอก
มียันเหรียญชุบอ่ะ เฮ้ยนอกหมอกนอกหมอกวัยรุ่นนอกหมอก พบวัยรุ่นนอกหมอกหนึ่งเรียบร้อยฮะ
สนุกจังเลยตาดีอ่ะ
เออ ไหนคนหนึ่งอยู่ไหนคนหนึ่งอยู่ไหน มันมองอ่ะข้างหน้าเจอแล้ว
อยู่ข้างหน้าเรา
โอเค
ไม่ไหวเพราะกูอยู่แล้ว เย้ชนะ
ยายี่ยา19
เนี่ย สุดยอด
สุดยอด
สัตว์ยอด
ยอดเลย
เย้ได้ถึง2คิวแล้ว ได้คลิปแล้ว